ผมว่าจัดเต็มแน่นอนนะครับ ไม่มีกั๊ก โอ้โห ถึงกับต้องลองว้าวนะครับ โหจัดเต็มเลย ลวดลาย โอ้โห จัด Kevlar เลยนะครับ Kevlar ผสมตัดกับลายไม้
One, two, three, come on!
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องมะนาวดั้มซิ่งนะครับผม คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่หจก.เจริญลอยอะไหล่ยนต์นะครับ หรือว่าเซียงกงหนองคายเนาะ อาณาจักรแห่งใหม่ นี่เลยครับ โอ้เยอะแยะ เดี๋ยวรีวิวจับรีวิวทีละคันเลย คันไหนยังไม่เคยรีวิวเนาะ คันไหนยังไม่ออกก็เดี๋ยวจับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งครับ นี่เลยครับ อยากได้เป็นหัวเปล่ามีเยอะแยะ hino isuzu มิตซูบิชิ นี่เลยพระเอกของเราคลิปนี้ จะพามาดูเจ้า เมกาคันนี้ครับ โอ้โห สวยงามเลย เพิ่งมาใหม่นะครับ ราคาคันนี้ครับ 920,000 บาท เอกสารพร้อมชุดเล่มทะเบียนเนาะ นี่เลยสี ฟ้าทะเลนะครับ เดี๋ยวพาไป ดูรอบๆเลยครับ ก็จะมีไฟคาดหน้าผากเนาะให้แถวหนึ่ง แล้วก็มีกระจกนาซา ไอตัว ปิดปัดน้ำฝนเนาะปีกผีเสื้อหรือเปล่านะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงหน้าดูนะครับ กันชนยื่นแบบย้ำหมดเนาะนี่เลย สวยงามเลยครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็น ซีนอนนะครับ ซีนอนแท้จากญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่เลยครับ ปังตรงปังโต บันไดเลด คิ้ว ขอบกระจก แล้วก็ไอตัว ระแนงกันหมาเนาะ เป็นเลด แล้วก็มี ท่อ หม้อก๋วยเตี๋ยวแฝด3นะครับ นี่เลยมีให้หมด อ่ะดูรอบๆครับ ความยาวกระบะอยู่ที่3.80 เมตรนะครับ รวมฝาท้าย ระแนง3ไม้นะครับ มีเพลาดันท้ายให้ด้วยนะครับ ครบเซ็ต บังฝุ่น หน้ากลางท้ายนะครับ ครบหมดเลย ถังน้ำมันแบบ100 ลิตรนะครับ นี่เลยดูแบบรอบๆกันก่อนนะครับ นี่เลย ชุดกระบอกไฮดรอลิกนะครับ เสริมความแข็งแรงให้เรียบร้อยนะครับ จอดไว้นานฝุ่นเริ่ม ขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวตอน รับรถ จัดการล้างให้อีกทีนะครับ นี่เลยครับ สวยๆงามๆแบบนี้เลย เนาะ อะไรแต่ง ครบนะครับใส่ให้หมดเลยจัดหนักจัดเต็ม ราคา 920,000 บาทเอกสารพร้อมเล่มทะเบียนนะครับมีให้หมดเลยสภาพ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับหจก.เจริญลอยอะไหล่ยนต์ 0818485884 นะครับ ย้ำอีกทีครับ 0818485884 เนาะ หรือว่าจะติดต่อผ่านผมก็ได้ครับ 0989013884 เนาะ เอา เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดู ภายในกันครับว่าจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวติดเครื่อง พร้อมเลยดีกว่านะครับผมว่าจัดเต็มแน่นอนนะครับไม่มีกั๊ก โอ้โห ถึงกับต้องลองว้าวนะครับ โหจัดเต็มเลย ลวดลายโอ้โหจัด Kevlar เลยนะครับ Kevlar ผสมตัดกับลายไม้โอ้โหมันช่างลงตัวจริงๆนะครับ สวยจัดคันนี้ โอ้โหมาในแนว VIP ครับคันนี้ นี่เลย ชุดหุ้มเป็น น้ำตาลตะเข็บทองนะครับ VIP เลยนะครับคันนี้ เอาดูกันหน่อย โอ้โหมันช่างลงตัวมากจริงๆครับ พอขึ้นมาสัมผัสด้านบนเนาะ นี่ขนาดฝาครอบแอร์แบ็ก ก็ยังเป็นลายไม้โอ้โหทำออกมาได้ โดดเด่นสวยงามครับนี่ ไอตัวหุ้มคอพวงมาลัยก็ Kevlar นะครับนี่คอนโซล Kevlar หมดเลย โอ้โห สวยงามครับสวยงาม โอ้โห ไม่ผิดหวังครับ 920,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ 0818485884 นะครับหจก.เจริญลอยอะไหล่ยนต์ โอ้โหคุ้มครับคุ้มคุ้มคุ้มคันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าจะเป็น JO8C หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็น 8C นี่คุ้มครับเล่นปั๊มสายไม่จุกจิกแน่นอนครับ ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ นี่ช่องเก็บของมี2ช่องด้วยนะครับคันนี้ นี่เลยทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลัง พร้อมนะครับ อ่ะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันหน่อยไปดูฝั่งนู้นนะเป็นไง นี่เลยครับ นี่เลยสวยๆงามๆแบบนี้เลยครับ เอาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่เลยครับ สวยงามเหมือนกันเนาะ เคปล่าตัดกับลายไม้ โอ้โห สี VIP นี่ โอเคนะครับสวยสวยสวย นี่เลยเคปล่าหมดเลยนะครับอ่ะไปดูเครื่องยนต์กันครับ อ้าว ปั๊มสายครับ JO8C นี่เลย JO8C 215 PS นะครับ นี่เลย น่าจะเป็นJ2 อ๋อ J2 จริงๆครับ J2 JO8C J2 นะครับ J2 215 แรงม้าเนาะ อ้าว ไล่เก๋งเป็นยังไง ยังสวยงามอยู่ครับ เอาไปดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ โอ้โหได้ JO8C ด้วยคุ้มจริงๆครับ คันนี้ โอ้โห หายากจริงๆนะครับสำหรับปั๊มสาย JO8C โอ้โห คุ้มครับคุ้ม นี่เข้ากันมากกับแฝดสามหม้อก๋วยเตี๋ยวเนาะ นี่เลยครับ อุปกรณ์แต่งจัดให้ครบ เนาะกันหมาแบบเลดเลย ที่ขาดไม่ได้ครับเพลาดันท้ายเนาะทุกวันนี้จำเป็น เอาสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ 0818485884 เนาะ หจก.เจริญลอยอะไหล่ยนต์ JO8C 920,000 บาทเอกสารพร้อมเล่มทะเบียนนะครับชุดแต่งก็ ครบเซตแบบนี้เลยนะครับ เอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ